สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควาย พิกัดบ้านสมป่อยอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวครับผม มาเปิดอยู่ทงหน้าครับผมมาเปิดอยู่ไฮ่อยู่สวนนะครับเพิ่นจะเปิดจากโตจากโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายเพิ่นได้เลยครับผม สวัสดีครับแนะนำซื้อนะครับผม
จ้า คือจันเพ็ญนะจ้า
จันเพ็ญบ้านใดครับผม
บ้าน สมป่อยค่ายเมืองแสนจ้า
อำเภอ
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู
จัง หนองบัวลำภูเขาจะเปิดจักตัวเมื่อนี้ครับผม
ว่าสิเปิด คู่นี่ก่อนจ้า
เปิดคู่แม่ลูกเนาะ
จ้าคู่แม่ลูก
เอ่อ แม่ตัวนี้เพิ่นมีซื้อบ่ครับ
แม่ตัวนี้เพิ่นบ่มี <laughs> มีซื้อไหมจ้าบ่ได้ตั้งซื้อเพิ่น
บ่ทันได้ตั้งซื้อเนาะไผเอาไปก็จังตั้งเนาะ
จ้าแต่ลูกเพิ่นน่ะมีอยู่
อ๋ออัน อันแม่เพิ่นนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับผม
สายบ้านๆจ้า
สายบ้านๆเนาะ
จ้า
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับผมนี่
ร้อยสามสิบห้าจ้า
ร้อยสามสิบห้าลบเนาะ
จ้า
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
บ่จ้ารอผสมจ้า
รอผสมเนาะเป็นท้องว่างอยู่เนาะครับผมเนาะ
จ้า
เพิ่นมีลูกอยู่อีกอยู่เนาะ
จ้า
ครับมีลูกเดี๋ยวค่อยไปส้มลูกเพิ่นเนาะครับอ่าส้มแม่เบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะครับผม ครับ ครับเบิ่งอ่างอัตอัตลักษณ์เนาะครับเนาะอัตลักษณ์เด่นชัดเนาะครับแม่ตัวนี้เนาะครับเนาะเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเบิ่งกับพี่จับตาบักหลายนะครับแม่เพิ่นเนาะ อ่าหมุนจักบาทนะครับจับจับเข้าไปอีกครับผม ครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเออบักพร้าวใหญ่เนาะครับผมเนาะอ่าเล็บตีนเล็บหยังม่นดีงามดีนะครับขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
จ้า
รับประกันแม่นบ่ครับ
รับประกันจ้า
ครับรับประกันเนาะครับแม่นี่ความงามสวยเลยครับผมเบิ่งเขาอัตลักษณ์ดีนะครับ เขาโค้งงามเนาะครับ มาชมเบิ่งลูกมันนะครับลูกมันนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับผม
ลูกพ่อเบิ่มจ้าลูกเสียเบิ่ม
เบิ่มพันล้านเนาะ
จ้าลูกเบิ่มพันล้าน
มีใบมีหลอดเนาะ
จ้ามีใบมีหลอด
ครับเอามาเบิ่งด้วยครับผมให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผมนี่ครับเบิ่มพันล้านเสียเบิ่มพันล้านนะครับผม เสียเบิ่มพันล้านนะครับตัวใหญ่ตัวงามนะครับผม ครับนะครับ ลูกเป็นเป็นลูกตัวผู้เนาะ
จ้า
เป็นลูกตัวผู้นะครับเบิ่ง อ่า ครับเพิ่นย่างเข้าไป ในคอกเลยครับเอ่อเดี๋ยวหยุดหยุดก่อนก็ได้ครับผม อ่านะครับมาเบิ่งเนาะครับ อ่าเพิ่น อ่าผสมวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันยายนหกสามเนาะครับเนาะ อ่ากำหนดคลอด วันที่ สิบสี่สิงหาหกสี่เนาะครับเนาะ สิได้อยู่สองเดือนกว่าเนาะแม่นบ่ครับ
จ้า
ได้สองเดือนกว่านะครับลูกชายเพิ่นเนาะครับ อ่าเดี๋ยวไปส้มลูกชายเพิ่นอยู่ในคอกก่อนนะครับผมเบิ่งลูกชายเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับอ่าลูกชายเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์ของเพิ่นงามครับนี่ครับได้สองเดือนกว่าเนาะครับหัวโหนกหัวโนนดีเนาะครับลำตัวสวยงามนะครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับเบิ่งขวัญเนาะครับขวัญสวยๆงามๆเลยครับเบิ่ง ถ่ายใหญ่ดีเนาะครับ โค่นหางใหญ่งามนะครับ โอ้เพิ่นจะเข้าไปหา หมูอยู่ในคอกอีกเนาะครับผม ครับนี่ครับมาเบิ่งนะครับสวยๆเลยครับ งามๆนะครับ ครับ มาเบิ่งแม่เพิ่นอีกเนาะครับ อ่าหันมาเบิ่งแม่มันอีกเนาะครับผมเนาะ ครับเบิ่งไปในคอกเลย ลูกโค่นหาง โค่นหางใหญ่ดีนมซีเต้าเนาะครับงามๆเลยครับแม่ตัวนี้ครับสวยๆเลยครับอัตลักษณ์เด่นชัดนะตัวดำดีตัวงามดีเข้ามาในคอกเนาะครับเนาะมันแดดอยู่ทางนอกเนาะครับเบิ่ง ลูกเพิ่นงามเนาะ สวยๆงามๆเลยลูกเพิ่นนี่ครับ ขน หนาดีเนาะครับเบิ่งลำตัวยาวใหญ่ดีเนาะครับ อยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์บอบอกได้เนาะครับลูกชายเพิ่นเนาะครับ งามๆเลยครับผมสวยๆเลยลูกชายเพิ่นสองเดือนกว่าเนาะแม่นบ่
จ้าสองเดือนกว่า
ครับเบิ่งครับผมแม่ก็งามครับผมเอ่อเขาเปิดราคาหลายปานใดครับนี่
เปิดสิบสองหาจ้า
แสนสองหมื่นห้าพันเนาะ
จ้า
ต่อรองได้แม่นบ่ครับ
รอ นี่จ้าต่อรองหนาขอกได้จ้า
ต่อรองหน้าคอกได้เนาะครับอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเนาะครับเนาะอยู่หน้าบรรยากาศอยู่ทงหน้ามาเบิ่งเอานะครับ อ่าของแม่หยังก็
แม่จันเพ็ญจ้า
แม่จันเพ็ญเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์สามแปดห้าจ้า
เดี๋ยวครับช้าๆก็ได้ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์สามแปดห้า
ครับผม
จ้า
ครับมาเบิ่งมาชมเอาเนาะครับตัวจริงเนาะครับอ่างามๆเลยครับอยู่ในคอกเนาะครับเนาะเปิดในคอกเนาะครับเข้ามาในคอกแล้วนะครับผมสวยๆเลยครับอ่าซื้อ แม่ลูกเนาะลูกแม่เพิ่นเป็นท้องว่างเนาะอยากเอาไปทับ
จ้าแม่รอ
ล่อทับผสมอีกจะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้อีกเนาะครับ
จ้า
ครับผมงามๆเลยครับแม่ตัวนี้ครับผมดำดีเนาะครับอ่างใหญ่ดีเนาะแม่เพิ่นเนาะ ครับมาเบิ่งชมตัวนี้เนาะครับตัวนี้นี่เขาบ่ได้เปิดเนาะ
จ้ายังพ่อได้เปิดจ้าเดี๋ยวรอเบิ่งรุ่นลูกคนก่อน
อ๋อทับ ล้นลูกเพิ่นเนาะครับ อ่าแม่ตัวนี้มีลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
โอ้โหจ้า
ตัวผู้ อ๋อตัวผู้คือกันเนาะ แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับแม่ตัวนี้
สูงร้อยสามสิบหกจ้า
ร้อยสามสิบหกเนาะ
จ้าตามหกลบ
อ๋อสามสิบหกลบเนาะ
จ้า
อ่าควายสายพันธุ์ใดครับนี่
แต่ท่านบ้านๆจ้า
สายพันธุ์บ้านๆคือกันเนาะ
จ้า
ครับผม สายพันธุ์บ้านๆนะครับผมอ่าลูกในท้องเพิ่นมีอีกแล้วเนาะ
จ้าเพิ่นมีพรคุ้มฝูง
พอคุ้มฝูงเนาะแม่นี่เนาะ
จ้า
ครับงามๆเลยครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับมีลูก เพิ่นเป็นลูก ลูกตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับนี่
ตัวได้ทองลูกที่สามจ้า
ลูกในท้องลูกที่สามเนาะ
จ้าที่สาม
ครับ ครับเขาบ่ได้เปิดราคาแม่นบ่ครับ
จ้ายังไม่ได้เปิดจ้า
บ่ได้เปิด อ่า ถ้าได้ราคาก็คุยกันหลังไมค์อยู่บ่ครับ
จ้า
ครับครับผมครับ ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ